จ็คแทนค่ะ
อ้าวเฮ้ย
สวัสดีครับ
น่าสงสัยอะ
อ้าวนี่ไปฝึกซ้อมไว้ก่อนจะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยเล่นเข้าขากับฮาโลวีนจังเนี่ยยากมากนะจะบอกให้
เอ๊ะ
ถ้าจะแย่นะ
แย่แน่นอน
พวกคุณอย่าพูดแต่แบบนั้นสิ ถ้าสู้โดยไม่ถอดใจซะก่อนต้องชนะแน่เนอะพังแจ็ค เนี่ย ผมว่าผมเห็นเขาพยักหน้านิดนึงด้วยอะ
ไม่ได้ขยับสักนิดต่างหาก
เอ้าแปลงร่าง เฮ้ยตามหลักเขาต้องรอแปลงร่างเสร็จก่อนไม่ใช่หรือไงอะโธ่เอ้ย เฮ้ยนี่ฟังที่พูดอยู่หรือเปล่า หลบหน่อย อยู่ข้างหน้าแบบนั้นผมก็ยิงไม่ได้นะสิเฮ้ยเหนื่อยจัง